คนหลงรส EP นี้เราก็ยังอยู่กันที่ทะเลพังงา ใช้ชีวิตกลางทะเล แล้วเราก็ได้เจอกับฝูงปลาโอขนาดยักษ์ ที่ทั้งสู้เบ็ดสุดมันแล้วก็รสชาติดี จะสู้มันขนาดไหนแล้วเราจะรังสรรค์เมนูอะไรได้ ไปชมกันครับ
จะลงไงวะเนี่ย โคตรอุปสรรคครับ เอ็มครับ คันโอเชียอินฟินิตี้คันใหม่พี่อ่ะกับเหยื่อโลครึ่งอ่ะจัดเลยถ้าโลครึ่งยังปิวเนี่ยพอละเลิกจิกไม่ได้
น้ำแรง
มาก ทำงานลำบากมากครับดูดิรอกไฟฟ้าตะกั่วใหญ่ๆยังปิวอ่ะ
บอลโลกแล้ว
ชิบหายแล้ว ไก่ โอเค หมดสิทธิ์ เหยื่อ800นะครับยังปลิวเป็น ใบไม้เลย มาใหม่จัดนะครับถ้าไม่ได้ด้วยเร่เราก็ต้องใช้เร่ที่เยอะกว่าเดิมเปิดประเดิมเหยื่อ 1,500 กรัมกิโลครึ่ง เก็บทีร้องอ่ะ ไม่แนะนำให้ทางบ้านลอกเลียนแบบนะครับ เฮ้ยทำไมน้ำมันย้อนขึ้นสูงวะ มีลุ้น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 ไม่ปิว เฮ้ย เหมือนจะโดนรอกไฟฟ้า ผมชีวิตกูลงไปโดนรอกไฟฟ้านี่เหมือนจะพันครับ มีใครเก็บสายอยู่ปะครับ โดนนะโดนกันนะ อะไรอ่ะมาเป็นพวงเลย เฮ้ย บ้าอะไรอ่ะ อีกแล้ว ทีมันเป็นรอยจากฉลามอะครับไปทั้งชุดเลยไปทั้งชุดเลยไปทั้งชุดเลย เหยื่อไปแล้วตัว 4,000 ตัว 4,000 ตัว 4,000
ตัว4,000
ไม่ฟันมันเป็นรอยจากฉลามครับขาดข้างบน ผมแค่ยกอ่ะฟึดไปเลยโอ้ยท้อไปแล้วครับเหยื่อลงไปไม้เดียวสายก็ไปเพียบเลย เนี่ยครับการตกปลา
ไปเลยพี่
ไปข้างบนเลยมันโดนฟันฉลามเมื่อกี้ครับ สายใหม่ด้วยนะ ไม่น่าเลยลงไปได้แป๊บเดียวโดนปลาด้วยนะโอ้ยดวงกูจะซวยไปไหนวะ โอ้ยเหี้ยเลยนะมีปลาด้วยนะ กินอ่ะมันไม่เซ็ตคุกมันไม่อะไรเลยปลา
มันไม่ให้ตัว
มันเล็กกว่าคัน ทรัพยากรไทยมันไม่ได้ดีเท่าพม่านะถ้าชุดใหญ่ผมว่า คือโอเคอ่ะชุดใหญ่นะปลามันกินก็ดีแต่มันจะไม่แดกให้เราดิ ถึงก่อนรอบที่แล้วที่ก่อนทริปนี้โดนเลื่อนมา
อ๋อ
ฉันสั่งตรงจากญี่ปุ่นด้วย เฮ้ย หัวเรือก็เดือดอยู่แค่11 นาฬิกา ยังเดือด ไอ้เหี้ยติดแล้วโดน
พี่ชายขึ้นนะพี่ชายนะเดี๋ยวผมเดินเครื่องไป
ตอนนี้ฝูงปลาโอล้อมเราไว้หมดแล้ว พักสาระพักดำเนินรายการแป๊บรีบหาปลาก่อน
โอ้ยพี่วุฒิโดนอีกแล้วพี่วุฒิโดนแล้ว
มาขึ้นอีกแล้วขึ้นอีกแล้ว
ขึ้นไหนขึ้นไหนข้างหน้า
นู่นที่เดิมเลย
นู่นข้างหน้าพี่ซ้ายมือครับ
ข้างหน้าเลยตรง
โอ้โห โอ้ใหญ่ใหญ่ พี่ระวังหน่อยนะ เฮ้ยกัดไม่โดนโอ้โหอย่างเท่ ไปอะไรไม่รู้มันอยู่แถวนี้แหละ
มันอยู่บนดอน
โอ้เมื่อกี้ไม่ขึ้นแบบผิวน้ำแบบฟุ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 บเฮ้ยปลาผมไปละ
ปลาลากเหรอ
ใช่ปลาแม่งกัดไม่โดน โดนแล้วโดนแล้ว โดนแล้ว นี่ โอ้แรงมันดีจริงโอ้เหี้ยรถโอ้เหี้ยรถโอ้แรงมันดีจริงโอ้เหี้ยรถ จมลึกไหม
ย้ำ
จมใจ เป็นนาฬิกา โดน
โดน
ฮะ
คือไปพี่
ไอ้ปลาโอ้มันแรงดีมากเลย เต็มเลยไปหมดเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
พี่ตั้มเดินลงมาเลยพี่เดินลงมาครับ
อย่างโง่อย่างโง่โอ้ยไปแล้ว
เดินไฟหลังไปเลย ตรงโดนนะพี่
ตีเข้าใส่โดนเลยแต่อย่าโดน แต่อย่าโดนโดน อย่างโง่บุก วู้ใส่สวยใส่สวย โอ้นี่ไต่ต้นรอกับตันเอามาลุยลงมือเอง ไอเชฟโจ้ เติ้ล เนี่ยถึงว่าพอจะมีประโยชน์ต่อทีมเนี่ยแม่งก็นอน นี่นะครับ Yellow Fin Tuna นะครับก็ไม่ต้องแปลกใจว่าชื่อทูน่าครีบเหลืองมาจากไหนเพราะนี่เอกลักษณ์ครีบของเขาน่าจะเป็นสีเหลืองแล้วก็ดูจากด้านบนนี่ครีบเรียกว่าครีบด้านข้างเขาจะเหมือนปีกนกเลยนะครับเนี่ยก็เป็นปลาที่เอาจริงๆเป็นทูน่าหนึ่งในชนิดที่ใหญ่ที่สุดในโลกโตได้ถึงเหยียบ100 กิโลกรัมนะครับอันนี้คือไซส์หนุ่มๆอ้อๆเลยยังเด็กมากก็ว่าได้นะครับสำหรับในประเทศไทยไซส์นี้ก็ถือว่าไม่น่าเกลียดละแต่ถ้าเกิดออกไปทะเลพม่าทะเลเปิดเจอ 30 ไปแถวฝั่งโอมานเม็กซิโก 70 ถึง 100 กิโลกรัมปลาเนื้อแดงถนอมที่ดีคุณภาพเนี่ยผมว่าไม่ได้ความมันเหมือนฮอนมากุโระแต่ก็ถือว่าเนื้อดีมากนะครับ มา กลางมอง โดน พี่วุฒิชิบหายละ โอ้เนี่ยเห็นแน่นอน วู้ โหฝูงข้างล่างเต็มเลย ต้องระวังมันย้อนสายนะครับพวกนี้ชอบว่ายย้อนถือว่าเป็นหนึ่งในราชานักสู้แห่งท้องทะเลเลยปอนต่อปอนเนี่ย หาอะไรสู้กับตระกูลทูน่ายากมาก yellowfin นี่ก็สุดยอดปลาโอนี่ผมว่าโอ้โหถ้าเกิดมันตัวใหญ่นะ เป็นเรื่องอ่ะ มันต่อยกับไมค์ไทสันอะ แรงดีจริงๆ โอ้ยไซส์สวยไซส์สวย กดคันดินจริงแล้วเวลาเขาเข้าใกล้เนี่ย น่ากลัวที่สุดคือ dead circle ของเขาเนี่ย ท่าที่จะมาควงใต้ท้องเรือนะ ใครบังคับปลาไม่ดีนะครับโอกาสเสียตัวสูง โอ้อันนี้โอแตงลายจะเหมือนแตงโมนะครับสวยงามโอแตงเขาเรียกกันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งตระกูลทูน่าตัวนี้เนี่ยก็เป็นภาษาอังกฤษเรียก skipjack tuna นะครับคัตสึโอคือตัวนี้แหละ โอ้ยวิ่ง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 โอ้ย
โอ้ใหญ่
โอ้ใหญ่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 
ใหญ่เหรอพี่
โอ้ช่วยยกก่อนช่วยยกก่อนแล้วมันคือ
เอ้า
นี่มัน ปูดองเวเฟอร์นี่นะ
อีหยังวะ <laughs> นี่
ช่วงนี้สปอนไม่ค่อยเข้า ขอขายของตัวเองก่อน
อ๋อได้ด้วย
แล้วมันไปอยู่กลางเรือได้ยังไงอะเชฟโจ้รู้ไหม
มาไงเนี่ย
เพราะปูดองเวเฟอร์ส่งได้เราทั่วประเทศพร้อม packaging นะครับอย่างดีอันเนี้ยเห็นไหมเราเอาไปลงในน้ำมาเนี่ยไม่มีรั่วไม่มีซึมนะครับเพราะฉะนั้นส่งไปเนี่ยมั่นใจแน่นอนว่าสดสะอาดปลอดภัยแกะออกมารสชาตินัวๆเหมือนกินที่ร้านพร้อมน้ำจิ้มซีฟู้ดสุดแซ่บนะครับใครอยู่กรุงเทพปริมณฑลโทรสั่งได้เลยนะครับไปกินแบบสดๆแต่ว่าใครอยู่ต่างจังหวัดจังหวัดไหนก็ตามส่งถึงวันต่อไปแบบ frozen แข็งโป๊กสามารถเอาไปเก็บได้นานด้วยนะครับก็สามารถกินปูดองฝีมือผมได้ที่ไหนก็ได้ในประเทศไทยนะครับเดี๋ยวขึ้นเบอร์ติดต่อไว้สั่งเลยเย้ ตกปลาต่อไป
อะไรอ่ะ <laughs> อ๋อ
ขายของไป อ่ะครับ Nichiratani, the expatriate town of Bangkok. โอ้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เมามันมากผมกับพี่วุฒินี่ซัดกันยับเลย
โดน
เฮียติดแล้วโดน
กินไปตอนไหน
เดี๋ยวหมายความว่าตกปลา
อ๋อก็เห็นพี่บอกว่าเมามา <laughs> แล้วว่ากินตอนไหนเนี่ย อ๋อ สนุกตกปลาสนุก
สวัสดีครับก็ ใช่โอ้มันเป็นเรียกว่าภาษาอังกฤษเรียก
อ๋อ
top water action นะ
เอาปลาผิวน้ำ
ก็คือคล้ายๆ Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตมีของให้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อ๋อเอาให้ก็ได้
เคยสปอนเราป่วยไว้หน่อย กลับมาได้นะครับคิดถึงนะครับ
เออ
วันนี้พระอาทิตย์ตกดินนะครับตามธรรมเนียมแล้วกันออกทะเลแบบทริปใหญ่ที่อยู่กลางทะเลหลายวันเราก็จะเอาปลาสดๆมาทำอาหารกินกัน
ครับ
วันนี้เนี่ยเราก็ได้เจอกับสายพันธุ์ปลาทูน่าหลายชนิดเลยซึ่งภาษาบ้านๆเนี่ยปลาทูน่าขนาดเล็กอ่ะก็คือปลาโอดูเป็นปลาที่อาจจะไม่ค่อยมีคุณค่าเท่าไหร่แล้วก็กิโลเท่าไหร่แถวนี้20 30 40ถ้าไม่ได้ถนอมดีๆแต่ไส้เขาอ่ะถ้าตั้งใจไปถนอมเนี่ยก็เป็นแกงไตปลาได้ถูกไหมเป็นไตปลาที่เขาไปทำแกง
หลักสิบ ใช่ใช่ ใช่ครับ
อ่ะมีราคาไหมเชฟโจ้ที่ผมไม่ค่อยมีความรู้
หมายถึงไตปลาใช่ไหมก็ไม่ได้ราคาสูงขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดเทียบกับปริมาณมันก็ผมถือว่าถูก
ใช่ ทีนี้แน่นอนเราอยากหาเหลี่ยมใหม่ๆสร้างมูลค่าให้กับวัตถุดิบนะครับเนื้อของตระกูลทูน่าเนี่ยเราพูดมาเยอะแล้วอิเคจิเมะดูกันมาเป็นร้อยตอนแล้วว่าอิเคจิเมะกินปลาดิบดีกินปลาดิบดีวันนี้เรามาดูกันดีกว่าเวลาเราอิเคจิเมะไปแล้วเนี่ยส่วนอื่นๆที่เราอาจจะมองว่าเหม็นคาวเช่นไส้อย่างเงี้ย
อ่า อ่า
กระเพาะอย่างเงี้ย
ครับ
ส่วนอื่นที่เราอาจจะมองข้ามเนี่ยถ้าเราเรียกว่าหาเหลี่ยมยกระดับให้มันเนี่ยมันจะอร่อยไหมวันนี้เนี่ยเราลองให้เรียกว่าอีกหนึ่งสุดยอดฝีมือดีกว่าผมว่าเขาทำอาหารอร่อยมากก็คือเชฟเอแห่งทารินีทัวร์นั่นแหละพี่เอของเรานะครับก็เป็น ทั้งเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วบนเรือนี่จริงๆนะน่ารักมากช่วยเราเยอะมากแล้วตอนนี้พี่เอเองก็เริ่มหัดอิเคจิเมะปลาทำขายแล้วด้วยก็เลยตอนนี้เราเองก็อยากถ่ายทอดวิชาให้กับพี่เอในเรื่องของแบบหาเหลี่ยมใช้ทุกหลายวัตถุดิบ
ครับ
ผมเชื่อว่าเขาทำได้แต่เขาอาจจะไม่เคยคิดที่จะทำกับการพยายามทำให้ไส้ปลาอร่อยนะเชฟโจ้เดี๋ยวฝากลงไปท้าพี่เอผมหน่อยนะครับระหว่างเดี๋ยวผมเตรียมของ
หา หาต่อย
ใช่ดูว่าคุณน่าจะใกล้ๆเอ้ย ท้าทำอาหารสิ
<laughs> อ๋อได้ครับผม
ครับ เราจะมาดูกันว่าไส้ปลาโอกับ yellowfin tuna เนี่ยเชฟโจ้ไปท้าเชฟเอเนี่ยจะถูกรังสรรค์มาเป็นเมนูแบบไหนได้บ้างแต่แน่นอนก็คงเป็นสไตล์บ้านๆใต้ๆซึ่งจะถูกปากพวกเราเดี๋ยวเราจะรีวิวแบบแฟร์ๆอร่อยบอกอร่อยไม่อร่อย
ก็บอกว่า
บอกอร่อย เดี๋ยวเขาเตะจากเรือเดี๋ยวเขาเตะลงเรือ
ได้แล้ว
หายเลยนุ้ยไม่มีทางกลับมา
<laughs>
โอเคยังไงก็เดี๋ยวฝากเชฟโจ้ไปจัดการเรื่องอาหารหน่อยแล้วกันเดี๋ยวผมกับพี่วุฒิเตรียมวางแผนสำหรับการเตรียม อุปกรณ์ตกเกมเมื่อคืนต่อนะครับเชฟโจ้ฝากด้วย
เอา ครับผม
ไปน้องเพชรตามเชฟโจ้ไป
ครับ ไปเชฟโจ้ลุย
ให้กูบินเหรอ
<laughs>
เพชรตาม
มาแล้วเรียบร้อยเคลียร์สะอาดมาดูกันว่าพี่เอเขาจะรังสรรค์เมนูอะไรให้เราเดี๋ยวเอานี้ไปให้เขาก่อนเอามาก่อนที่มันสามารถกินได้อะไรเงี้ยก็เลยเลือกมาแล้วเดี๋ยวให้พี่เอไปลองเลือกดูว่าเขาอยากใช้อะไรบ้างแล้วแต่เขาเลยมาแล้วครับพี่เอ
สวัสดีครับ
นี่เครื่องใน yellow
ครับ
พี่เคยกินไหม
เคยทอดแต่ทอดกระเทียมอย่างเดียวครับ
เอาเหรอเอาไปคือทำเป็นเมนูทอดอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
วันนี้ตามที่เราบอกไว้เมื่อกี้นี้ว่าเราจะให้เชฟเอเนี่ยแห่งเรือธาริณีเนี่ยเป็นคนรังสรรค์เมนู ของ yellow แต่ไม่ใช่เนื้อมันเป็นเครื่องใน ก็เนี่ยครับมีหลายส่วนเลยพี่มีทั้งกระเพาะไข่ตับอ่อนหรือไส้อ่อนมันนะครับตับมันเหงือก หัวใจ แล้วแต่พี่เอเลยว่าพี่เออยากใช้อะไรส่วนไหนทำอะไรแล้วแต่พี่เลย
ครับ
รอชม
รับคำท้าเดี๋ยวนี้ครับ
โปรดีโปรแรง สั่งตรงส่งฟรีทั่วกรุงเทพและนนทบุรี
วัตถุดิบที่เชฟโจ้ท้ามานะครับเป็นเครื่องในปลาโอครับวันนี้ผมจะมาก็จะเอาเครื่องในผัดเครื่องแกงสตอครับ ครับมาแล้วครับ
สตรอง
โอ้เอาละคืนนี้นี่
พี่เอทำเป็นอะไรเนี่ยพี่
คุยกันนี่ดูเดือดดูเดือด
โอ้แค่กระเพาะทำรังสรรค์เป็นไก่ได้อะ
โอ้โหฝีมือไม่ธรรมดา
สุดยอดอะแน่นอนจริงเลยพี่เอ
เป็นไงโจทย์ยากไหมพี่
โจทย์ผมไม่เคยทำเลยครับเครื่องในปลาโอ
แต่พี่ชิมยัง
ยัง
เอ้า พี่ทำไงพี่ชิมก่อนสิ
ไม่ได้ชิมด้วย
อยากรู้ว่าพี่คิดยังไงเพราะว่าพวกผมอยากเรียกว่าเราขยันหาเหลี่ยมในการแบบเอาส่วนที่คนเขาแบบเราเป็นคนแปลกอะอะไรที่เขาไม่ค่อยกินกันเรากินบ่อยอยู่แล้วอยากให้พี่เอ
ให้พี่เอชิม
ลองชิมหน่อยเปิดใจกับไส้ตระกูลทูน่าสดๆ
อร่อยครับ
ได้ข่าวพี่เอนี่ก็เรื่องชนแก้วนี่ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันใช่ไหมจะเปิดวงซะหน่อยไหม มาชิมกันดีกว่าตรงนี้น่าจะเป็นเหมือนตับมันใช่ไหม
ใช่แล้ว
ผมเป็นคนชอบกินตับ สัตว์กับทุกชนิดอยู่แล้ว นี่พร้อมกับสตอหนึ่งชิ้นนะครับเดี๋ยวเอาใกล้ๆเลย
อร่อยมากแน่นอนเลย
เผ็ด
โอเค
เฮ้ย รู้สึกว่าพี่เอเป็นคนที่ผัดเครื่องแกงพริกแกงได้ดีมาก
ว้าว
เอกลักษณ์เสน่ห์ของพริกแกงสำหรับผมคือรสชาติที่จัดจ้านแล้วก็กลบกลิ่นต่างๆที่อาจจะไม่ถูกปากได้ ยอมรับว่าปกติ พอทานไปเนี้ยรู้สึกเลยว่าเครื่องในของปลาเนี่ยโดยเฉพาะตระกูลปลาที่มีกลิ่นตัวแรงเช่นตระกูลทูน่า ที่เลือดเยอะนะครับเขาเป็นปลาเลือดขุ่นทำให้เลือดเขาเยอะกว่าเพื่อนเครื่องในเขาอ่ะถ้ากินเปล่าๆอาจจะมีกลิ่นคาวได้แต่มันกลับรู้สึกว่ามันอยู่กับเครื่องแกงแล้วไปด้วยกันได้ดีมากเชฟโจ้มา
อืม อร่อยเลยพี่คือถ้าเกิดไม่ต้องพูดอะไรมันก็บ่งบอกถึงความเป็นใต้เลยอ่ะ
มัน ใช่ไหม
ใช่
คือกินเสร็จปุ๊บนี่แหลงใต้ได้เลยป่ะ
ร้อยจังหูเจ็บแหนม
<laughs> พี่โอ๊ตจะหน่อยไหม
มีอะไรบ้างเนี่ย
มีไข่ด้วย
อร่อยมากเลยอ่ะ
เนาะ คือ
แปลก
ชอบเลยอ่ะ
ผมว่าเครื่องในมันมีผิวสัมผัสที่แตกต่างกระเพาะก็จะหนึบๆ
นุ่มลิ้น
ใช
เคี้ยวสนุก่ แล้วก็ตับก็จะนุ่มละมุน
ครับ
เครื่องแกงใต้มันส่งไปด้วยกันเลย
อืม
รวมทุกอย่างเนี่ยเหมือนที่น้ำชาเคยกล่าวเลยเนี่ยคือรักแท้
ทำไมครับ
รักแท้รักคืออะไรตับไตไส้พุง
โอ
อ๋อ้ เกิดไม่ทัน
งั้นเรามาปิดเชฟเลยดีกว่าครับเพราะเดี๋ยวเราจะไป ตกปลากันต่อยามค่ำคืนก็ใครเคยดูรายการพวกเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคนหลงรถหรือคนหัวครัวเวลาเราออกทริปทะเลแบบนี้นอนในเรือเราก็เรียกว่าตกปลากัน 24 ชั่วโมงอ่ะไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสที่จะเจอกับอะไรใหม่ๆประสบการณ์ใหม่ๆนะครับแล้วก็วัตถุดิบใหม่ๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่หลายคนอาจจะมองข้ามแล้วก็พอมาจากต่างประเทศเป็นทูน่า
อ่ะ
ฟังดู branding ใหญ่ขึ้นมาทันทีดูยิ่งใหญ่ขึ้นมาของไทยเองผมก็ยังเชียร์ว่าถ้าถนอมดีๆก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก พวกตระกูลทูน่าเขาเสียง่ายกว่าเพื่อนนะต้องใส่ใจเขานิดนึงแต่ถ้าเรามีโอกาสอยู่ใกล้ทะเลเอาเครื่องแกงเอาไส้ปลามาล้างดีๆผัดสดๆผมว่าโอ้โหไอ้ปลาที่เราไปขายต่อจะได้แค่โลละ 15-20 บาทเนี่ย
อืม
อาจจะสามารถทำให้เราอิ่มท้องไปได้อีกนานครับก็ฝากเป็นข้อคิดไว้นะครับเชฟโจ้พี่วุฒิไหนแชร์ประสบการณ์ซะหน่อยไหมวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็คงไม่พ้นเรื่องวัตถุดิบแหละพี่จริงๆแล้วเนี่ยเหมือนบางสิ่งบางอย่างเช่นปลาโอบ้านเราหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นปลาที่รักษายากแต่พอถ้าเกิดเรารักษามันดีๆนี่นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเยอะกว่าแค่มูลค่าหลักสิบว่างั้นเถอะ
พี่วุฒินะครับจะหน่อยไหม
ครับ เหมือนเชฟโจ้กับพี่ตั้มครับ
ครับผม
เอาเหรอขอบคุณมากครับผม
อย่างนี้ก็ได้ครับได้ครับโอเค
โอ้
ครับยังไงก็เหมือนเดิมนะครับในเรื่องของดื่มด่ำกับธรรมชาติแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงามนะครับใครไม่เคยออกมากับกิจกรรมแบบนี้แนะนำให้ทำการบ้านดีๆนะครับแต่ว่าถ้าจะออกว่าทางรีนีทัวร์เนี่ยก็ต้องให้เครดิตเขาเลยว่าบริการดีมากแล้วก็เรือราคาสมเหตุสมผลใช้คำนี้แล้วกันเรียกว่ากึ่งลุยแต่ก็กึ่งสบายที่เลือกด้วยนะครับกับเรือในเครือของเขา
ได้แล้ว ครับ
นะครับการตกปลาก็ฝากกันเหมือนกันนะครับว่า อยากให้ลองเปิดประสบการณ์ให้หลากหลายเหมือนเดิมพูดซ้ำๆอยู่แล้วออกจาก comfort zone แต่ว่าใช่ปลาเก๋าเนี่ยอาจจะเป็นปลาที่เราคุ้นเคยในการกินแต่ถ้าทุกคนกินปลาเก๋าทั่วโลกปลาเก๋าหมดไวขึ้นเรากระจายความเสี่ยงกินให้หลากหลายเรียกว่าสายพันธุ์ปลาแต่ละชนิดอาจจะมีโอกาสที่จะฟื้นฟูกลับมาเนาะโอเคยังไงก็ขอบคุณพี่วุฒิมากๆนะครับที่มาแจมด้วยหมูปลาสายซิ่งนะครับอาหารอีสานรสชาติแซ่บๆปลาร้านัวเด็ดๆนะครับเดี๋ยวขึ้น
อืม อืม ครับ
contact ไว้ให้เชฟโจ้ก็ไม่ยอมเพื่อน IG สักทีอยากให้ทุกคนไปขยี้หน่อยบอกว่าแฮชแท็กเชฟโจ้เล่น IG ซักกับใครอยากเห็นเชฟโจ้มี TikTok ก็ฝากคอมเมนต์มาเยอะๆแล้วก็เหมือนเดิมนะครับยังไงก็อยู่บนเรืออีกสักพักไม่รู้ว่าอันนี้คอนเทนต์กึ่งเรียลิตี้ละก็เป็นเรียกว่าไลฟ์สไตล์ที่พวกเราอยากออกมาเที่ยวจริงๆด้วยนะก็ไหนๆก็อยากเอาเรื่องราวไปนำเสนอให้พวกเราได้ดูเหมือนกัน
เผื่อได้เหลี่ยมอื่น
ครับก็เป็นการกระตุ้นสมองพวกเราในการคิดอะไรใหม่ๆเหมือนกันก็อยากเห็นคอนเทนต์แบบไหนอีกก็อย่าลืมกดแชร์กด
ครับผม
subscribe คอมเมนต์มาเยอะๆอยากเห็นพวกเราทำอะไรก็จะพยายามหาไอเดียมานะครับเดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่ากับทริปนี้เนี่ยบนเรือลำนี้ไม่รู้ว่าจะมีคอนเทนต์อะไรมาให้ชมอีกแต่ก็ติดตามเลยแล้วกันครับมีอะไรน่าสนใจจะเอามานำเสนอแน่ๆโอเคก็เท่านี้แล้วกันให้เชฟโจ้พาลาไปหน่อยแล้วกัน
โอเคอย่าลืมกด โอเคเจอกัน EP หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คืออะไรวะตุ๊บปั๊บปั๊บปุ้ยปุ้ย
ตอนแรกจะบอกฝากกดไลค์กด Subscribe อะไรอย่าง
ไลค์กดแชร์
ครับ
เงี้ย
ไปกินไก่ไปเผื่อจะฉลาดขึ้น
ฮะ
เป็นเกานะพี่
จริงเหรอโอเค
ก็รักตัวเอง
มากินข้าว
ลุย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 
มากินข้าว
ต่อก็กินข้าวกันไป
ครับครับ
โอเคครับ